สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ การตรวจสอบนะครับภาระงานการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ไหนๆก็จะ หยุด 2 วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ฝาก ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ตรวจสอบการบ้านว่า มีแบบฝึกหัดไหนที่ทำเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับ จะได้ดำเนินการแก้ไขทำให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลย ถ้า แบบฝึกหัดไหนเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้วนะครับ วิธีการสังเกตก็ง่ายมาก นะครับ เปิดไปดูนะครับ แบบฝึกหัดที่เสร็จแล้วนะครับ จะมีลายเซ็นของคุณครู นะครับ มีการตรวจครบถ้วนสมบูรณ์ การทำงานเต็มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้แบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับเห็นไหมครับ ของเพื่อนไหมครบถ้วนนะครับ มีลายเซ็น มีตาปั๊มเรียบร้อยนะครับ ทุกแบบฝึกหัดนะครับ ถ้าครบถ้วนสมบูรณ์ มีลายเซ็น มีตาปั๊มเรียบร้อย ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ จะมีอยู่ 2 เงื่อนไขที่ทำเสร็จครบถ้วน แต่ ไม่ได้รับลายเซ็นนะครับ ไม่ได้รับลายเซ็น นะครับ ก็คือ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าเสร็จดีแล้วเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย การบวกลบคูณหารนะครับ จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อนะครับ ขีดเส้นทำงานนะครับ เลขไม่สวยลายมือไม่สวยไม่เป็นไร แต่ว่าทำงานเรียบร้อย ขีดเส้นสายให้ดีนะครับ ทำงานครบถ้วนทุกหน้าทุกข้อนะครับ ก็จะมีตาปั๊มลายเซ็นเรียบร้อย จะไม่ได้ลายเซ็นตอนไหน จะไม่ได้ลายเซ็นตอนที่ แบบนี้ครับ จะไม่ได้ลายเซ็นเห็นไหมฮะทำเสร็จสมบูรณ์เหมือนกัน แต่จะไม่ได้ลายเซ็นตรงที่เห็นไหมฮะดูเส้นสายครับ ขีดเส้น ไม่เป็นระเบียบ อย่างนี้ก็จะโดนตีงานกลับไปให้ทำให้แก้ไขนะครับ อันไหนที่ถือว่าโอเคครูก็จะตรวจถูกให้ แบบนี้ไม่โอเค เพราะขีดเส้นสายไม่เป็นระเบียบนะครับ ก็จะโดนตีงานกลับไป ทำเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ลายเซ็นก็จะมีเหตุผลนี้เป็นเหตุผลแรกนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลอันนี้คลาสสิกเลย นะครับ ที่ให้ตรวจสอบหลักๆเลยก็คือ นะครับ เปิดไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่บทที่ 1 ทุกแบบฝึกหัด ทุกแบบฝึกหัดถูกสั่งงานแล้วทำไว้หมดแล้วอ่ะนี้เสร็จแล้วครบถ้วนมีลายเซ็น อันนี้ครบถ้วนครบถ้วนไล่ไปเรื่อยๆครับ ถ้าแบบฝึกหัดไหนไม่มีลายเซ็น แสดงว่า ยังไม่เสร็จดีอ่ะดูแบบฝึกหัดนี้ครับ มีลายเซ็นไหมฮะไม่มีลายเซ็นนั่นหมายความว่า ครูตีงานกลับไปให้ทำให้แก้ไข ในที่นี้ไม่มีร่องรอยการทดเลยครับ แสดงว่าอาจจะเกิดจากการลอกเพื่อนลอกคำตอบมา ไม่มีการทดไม่มีการคำนวณเลย ก็ถูกตีกลับไปแก้ไขนะครับ บางแบบฝึกหัดนี่ชัดเจนมากๆเลยนะครับอย่างอันนี้ฮะเห็นไหมฮะยุ่งเหยิงเลยเห็นไหมครับ ไม่มีระบบระเบียบเรียบร้อยถูกตีงานกลับไปแน่นอนนะครับ แบบฝึกหัดนี้ครับ ทำไมถึงไม่ได้ลายเซ็นเสร็จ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  แต่โล่ง ส่วนมากงานที่โล่งก็คืองานที่ครูอ๊อฟสั่งการบ้านไป งานที่เสร็จเต็มๆก็คือทำที่โรงเรียน นะครับ ดูครับนี่ครับ งานนี้เห็นไหมครับเสร็จหมด อันเนี้ยทำที่โรงเรียน แต่อันเนี้ยทำที่บ้าน หมายความว่าไม่รับผิดชอบการบ้านทำไม่เสร็จ นะครับก็เลยไม่ได้ลายเซ็นนี่ครับ นี่ทำที่โรงเรียนครับทำที่โรงเรียน แบบฝึกหัดที่โรงเรียนนะครับนี่ไม่เสร็จในชั่วโมง นี่ครับ การบ้านไม่ทำ ไม่ได้ลายเซ็นนะครับจัดการให้เรียบร้อยดำเนินการให้เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับ ถูกครับนี่ทำที่โรงเรียนนะครับแบบฝึกหัดนี้ก็ทำที่โรงเรียน แต่นักเรียน ไม่ทำไม่เติม นะครับ แบบฝึกหัดทั้งหมดคุณครูได้นะครับ อัปโหลดเอาไว้ในอัลบั้มของ LINE ที่อยู่ในกลุ่มของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับให้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยในเสาร์อาทิตย์นี้ครับการบ้านที่สั่งของทุกชั้นทุกห้องเลยน้อยมาก ครับดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับ นี่ฮะ โล่งโจ้งเลยเห็นไหมครับ ถูกสั่งงานไปแล้วนะครับนี่ฮะไม่ทำการบ้านเลย ครับไม่ออกนามว่าใครนะครับแต่นี่เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่จะต้องดำเนินการ แก้ไขทำให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับนี่คือตัวอย่างของ เพื่อนๆทุกคนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นแนวทางนะครับในการตรวจสอบนะครับฝากผู้ปกครองทุกคนนะครับ ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับช่วยคุณครูตรวจสอบงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยเร่งรัดให้นักเรียนเยอะจำนวนนักเรียนมากนะครับการตรวจสอบของครูอาจจะไปได้ไม่ทั่วถึงกับบุตรหลานของท่านนะครับก็จะรบกวนผู้ปกครองอีกหนึ่งแรงนะครับช่วยกันตรวจสอบนะครับแล้วก็ ให้งานของนักเรียนเสร็จสิ้นเป็นวิชาไปนะครับ เดือนหน้าจะมีการติดตามงานทุกวิชาเลยนะครับก็หวังว่า จะไม่เป็นดินพอกหางหมู นะครับ จะได้เคลียร์งานเสร็จสิ้นปิดเทอมอย่างสมบูรณ์คลิปนี้ก็จะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ